เป็นแนวคิดที่เปลี่ยนชีวิตหนูไปเลยค่ะ
ด้วยพระราชศรัทธาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมุ่งหวังให้พสกนิกรได้เข้าถึงธรรมะอย่างลึกซึ้ง โรงเรียนบ้านหนองผักหนอกจึงน้อมนำแนวพระราชดำริมาปฏิบัติ ผ่านโครงการธรรมนาวาวัง เพื่อปลูกฝังให้นักเรียนเข้าใจความสุขจากภายใน
ในส่วนของกิจกรรมธรรมะนาวาวัง โรงเรียนเราได้ตระหนักถึงในเรื่องของหากได้เข้าไปอยู่ในใจของบุคคลหรือตัวนักเรียนเองแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดคุณค่าทางจิตใจ ขึ้นมาอย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึง จากที่ผ่านมาจากเริ่มต้นสู่และปัจจุบันนี้ การเปลี่ยนแปลงของเด็กก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าเขาได้นำหลักการปฏิบัติ อย่างง่ายๆ หลักของชาวพุทธหลักอริยสัจภาวนาหรือหลักปฏิบัติ เกี่ยวกับการพ้นทุกข์ ในส่วนของการจัดการเรียน เขาจะมีสติ มีปัญญาเกิดตรงนี้ค่อนข้างจะมาก
กิจกรรมธรรมะเหล่านี้ได้รับการออกแบบอย่างต่อเนื่องและหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้ธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัว โครงการค่ายธรรมะ กิจกรรมธรรมะนาวาวัง ปูทางธรรมสู่หัวใจในวัยเรียน นักเรียนได้ร่วมกิจกรรมปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้นภายในโรงเรียน เพื่อเรียนรู้หลักธรรมอย่างเป็นระบบ ผ่านกิจกรรมที่ทั้งสงบและสร้างสรรค์ โครงการค่ายธรรมะ กิจกรรมธรรมะนาวาวัง ณ วัดป่าศรีอุทุมพร ตำบลลำพญากลาง อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี อีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญคือ การจัดค่ายธรรมะนอกสถานที่ เพื่อส่งเสริมจิตสำนึก และการระลึกถึงพระรัตนตรัยให้กับผู้บริหาร คณะครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันอย่างลึกซึ้ง ผ่านการเล่นเกม และการฝึกจิตใจอย่างสร้างสรรค์
เยี่ยมแต่วันนี้เราจะไม่หาภาษาไทยครับเราจะหาแต่ บาลีเนาะ
เราอยากให้เด็กได้สัมผัสกับธรรมะ ไม่ใช่แค่ฟังแล้วลืม และสามารถนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริงได้
เมื่อธรรมะถูกถ่ายทอดผ่านการปฏิบัติจริงและเข้าถึงง่ายๆ เด็กๆ ก็จะสามารถนำหลักนั้นกลับไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเป็นธรรมชาติ
กิจกรรมธรรมะนาวาวัง เป็นกิจกรรมที่โรงเรียนบ้านหนองผักหนอก ได้ดำเนินกิจกรรมทุกวันศุกร์ค่ะ
ทุกๆวันศุกร์ นักเรียนโรงเรียนบ้านหนองผักหนอก จะได้เรียนธรรมะกับพระอาจารย์จากวัดป่าศรีอุทุมพร ฝึกสมาธิและเรียนรู้การตั้งสมาธิผ่านการสวดมนต์และสนทนาธรรม ธรรมะไม่ใช่เพียงคำสอนในตำรา แต่คือเส้นทางชีวิตที่เด็กๆได้สัมผัสอย่างแท้จริง ผ่านโครงการธรรมะนาวาวัง พื้นที่ปลูกปัญญา เติมสุขให้เต็มหัวใจ